นักเรียนก่อนจะไปดูขั้นที่ 2 นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 88 ก่อนค่ะ 88 ก่อนเราดูของเสียมันจะกระทบขั้นที่ 1 ใช่ไหมคะ ทีนี้ขั้นที่ 1 ครูให้เธอดูนิดนึงว่ามันอยู่ตรงไหนนะคะ ดูหน้า 88 ท้ายหน้านี้นะคะ เป็นของแผนกตัดนะคะ ขั้นที่ 1 นะคะ มันจะมี 2 ส่วนใช่ไหมคะ รวมหน่วยที่จัดให้ครบก็เหมือนเดิม งานระหว่างทำต้นงวด หน่วยเริ่มผลิต แล้วก็ไปรวมหน่วยที่จัดให้ครบ แล้วจะเป็นส่วนต่อไปก็คือหน่วยที่ผลิตเสร็จแล้วโอนออกนะคะ พอใส่หน่วยที่ผลิตเสร็จแล้วโอนออก ถ้ามีหน่วยที่ผลิตเสร็จไม่โอนออก ถ้าเรียนก็มาแทรกไว้ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ของเสียปกติว่ามีกี่หน่วยนะคะ ต่อด้วยของเสียปกติ แล้วก็ต่อด้วยของเสียเกินปกติจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยงานระหว่างทำปลายงวด มันจะรวมเป็นรวมหน่วยที่จัดได้ 10,000 เท่ากับหน่วยที่จัดให้ครบ 10,000 นะคะ เพราะนั้นขั้นที่ 1 จะอยู่นี้ ของเสียปกติกับของเสียเกินปกติจะเอามาต่อจากหน่วยที่ผลิตเสร็จแล้วโอนออก หรือหน่วยที่ผลิตเสร็จไม่โอนออกเนี่ยมาต่อตรงนี้นะคะ อันนี้คือขั้นที่ 1 นะคะ ต่อมานักเรียนเปิดหน้า 79 ค่ะลูกตัวอย่างที่ 3.1 นะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ 3.1 3.2 3.3 ที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ จะอธิบายถึงการคำนวณหาหน่วยเทียบสำเร็จรูปนะคะ นักเรียนอ่านโจทย์ไปพร้อมกับครู ครูอ่านให้ฟังนะคะ เขาบอกว่าบริษัทพระจันทร์จำกัด เป็นบริษัทผลิตของเล่นสำหรับเด็ก มีแผนกผลิต 2 แผนกคือแผนกชิ้นส่วนนะคะ และแผนกประกอบ กิจการใส่วัตถุดิบ A วัตถุดิบ A นะคะ วัตถุดิบก็ชื่อวัตถุดิบ A ในตอนต้นของกระบวนการผลิตนะคะ ของแผนกชิ้นส่วน และใส่วัตถุดิบ B ณ จุดสิ้นสุดของกระบวนการผลิตของแผนกประกอบนะคะ ส่วนต้นทุนแปรสภาพเกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอ ตลอดช่วงการผลิตทั้งสองแผนก แผนกชิ้นส่วนมีหน่วยเริ่มผลิต 2,000 หน่วยนะคะ ผลิตเสร็จแล้วโอนไปให้แผนกประกอบ 1,500 หน่วย ส่วนแผนกประกอบมีหน่วยที่ผลิตเสร็จ 1,000 หน่วยนะคะ กิจการตรวจสอบของเสียนะคะ ณ จุดเริ่มต้น 3.1 นะคะ ตรวจสอบของเสียณจุดเริ่มต้นของกระบวนการผลิตทั้งสองแผนก พบของเสียในแผนกชิ้นส่วน 100 หน่วย และในแผนกประกอบ 150 หน่วย ถ้าบอกแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นของเสียปกติหมดนะคะ 150 หน่วย ขั้นความสำเร็จของงานระหว่างทำ แผนกชิ้นส่วนมีขั้นความสำเร็จ 50% แผนกประกอบมีขั้นความสำเร็จ 10% การคำนวณหาหน่วยเทียบสำเร็จรูป อันนี้จะอธิบายการคำนวณหาหน่วยเทียบสำเร็จรูปของทั้ง2แผนกนะคะครูเอาแผนกชิ้นส่วนก่อนนะคะมาคำนวณหาหน่วยเทียบสำเร็จรูปเดี๋ยวครูสรุปโจทย์ก่อนนะคะเพื่อง่ายในการจัดทำ นะคะว่าเราต้องใช้ข้อมูลอะไรบ้าง ครูสรุปโจทย์ข้อนี้ก็อยู่ในนี้นะคะครูบอกว่าครูสรุปได้ว่าแผนกชิ้นส่วนเนี่ยเขาใช้ DM นะ DM คือใช้วัตถุดิบ วัตถุดิบเนี่ยจะใส่ตอนจุดเริ่มต้นของกระบวนการผลิตนะคะแล้วผลิตสินค้าทั้งหมด 2,000 หน่วย นะคะผลิตเสร็จแล้วโอนไปให้แผนกที่ 2 1,500 หน่วยมีของเสีย100หน่วยนะคะมีงานระหว่างทำปลายงวด400หน่วยขั้นสำเร็จของงานระหว่างทำปลายงวดคือ 50% นะคะแผนกที่2ก็ใช้วัตถุดิบเหมือนกันแต่วัตถุดิบเนี่ยจะใส่ตอนในกระบวนการผลิตเนี่ยตอนใส่ตอนจุดสิ้นสุดนะคะรับโอนมา 1,500 แสดงว่าเริ่มผลิต 1,500 ใช่ไหมผลิตเสร็จ 1,000 มีของเสีย150หน่วย นะคะมีงานระหว่างทำไปงวด400ไม่ใช่350นะคะแล้วก็งานระหว่างทำมีขั้นความสำเร็จ 70% ครูสรุปไว้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราดูจะได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้มันก็ดูยากเนาะเธอดูในชีต ทีนี้นักเรียนมาดู นะคะขั้นที่เราบอกว่า เราจะหาหน่วยเทียบสำเร็จรูปใช่ไหมคะเอาของแผนกแรกก่อนแผนกชิ้นส่วนนะคะขั้น ก็คือขั้นที่2นั่นเองครูจะเขียนไว้ก่อนนะคะว่าแผนกชิ้นส่วนเนี่ยจะตรวจสอบของเสียเนี่ยณจุดอะไรคะลูกเริ่มต้น นะคะเราก็จะขึ้นหัวข้อวัตถุดิบค่าแรงค่าใช้จ่ายในการผลิตใช่ไหมแล้ววัตถุดิบเนี่ยครูจะเขียนไว้ว่าใส่ตอนต้นนะใส่ตอนต้นก็คือใส่ตอน 0% หรือเริ่มผลิตเอา 1% ก็ใส่เลย นะเริ่มผลิตก็ใส่เลยใส่ตรง 1% นะคะ มาดู <coughs> ก็บรรทัดแรกก็จะเป็นผลิตเสร็จแล้วโอนออกเมื่อกี้สรุปว่าแผนกนี้ผลิตเสร็จแล้วโอนออกคือ 1,500 หน่วยใช่ไหมคะวัตถุดิบก็ใส่ 1,000 เพราะมันเสร็จแล้วหน่วยเทียบก็ 1,500 หน่วยค่าแรงก็ 1,500 หน่วยค่าใช้จ่ายในการผลิตก็ 1,500 หน่วยแล้วก็มาเติมต่อด้วยของเสียนะคะของเสียจะมีหน่วยเทียบเท่าไหร่นะคะของเสียของแผนกที่1เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่คะ100หน่วยเราตรวจตอนต้น เมื่อเราเวลาเราตรวจของเราตรวจสินค้าเสียเนี่ยพอมีสินค้าเสียปุ๊บเราจะดึงออกเพราะฉะนั้นเมื่อเราตรวจตอนต้นเนี่ยหน่วยเทียบของเราก็จะดึงออกเพราะฉะนั้นวัตถุดิบเนี่ยก็จะ ก็ยังไม่มีขั้นความสำเร็จเลยนะคะเพราะเราดึงออกก่อนเพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็น0ค่าแรงก็เป็น0ค่าใช้จ่ายในการผลิตก็เป็น0หมายความว่าเมื่อเราตรวจแล้วเราก็ดึงออกมันก็จะไม่มีการใช้ต้นทุนการผลิตเพราะนั้นตรวจตอนต้นทุกอย่างก็จะเป็น0หมดเลยของเสียนะคะทุกอย่างเป็น0หมดเลยนะคะไม่ต้องใส่นะคะ งานระหว่างทำปลายงวดงานระหว่างทำปลายงวดเนี่ยมี400หน่วย งานระหว่างทำปลายงวด นะคะ งานระหว่างทำปลายงวด นักเรียนงานระหว่างทำปลายงวดเนี่ยมันมี400หน่วย ทีนี้งานระหว่างทำปลายงวดน่ะเราใส่วัตถุดิบไปแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะงานระหว่างทำปลายงวดมันเสร็จไปแล้ว 50% ใช่ไหมแต่เราใส่วัตถุดิบไปแล้วตั้งแต่ 1% เพราะฉะนั้นวัตถุดิบนี้ก็คือ 100% เราใส่แล้ว100เราใส่ครบแล้วเพราะนั้นงานระหว่างทำปลายงวดก็เอา 4,400 คูณ 100% นะคะ ค่าแรงงานกับค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะเกิดขึ้นสม่ำเสมอเพราะนั้นงานระหว่างทำปลายงวดเสร็จไป50ก็คูณด้วย 50% ของ 4,400 ก็คือกี่ร้อยคะ200อันนี้เหมือนเดิม นะคะ200ก็รวมเป็นหน่วยเทียบสำเร็จรูปของวัตถุดิบคือ 1,900 ค่าแรงคือ 1,700 หน่วยและค่าใช้จ่ายในการผลิตคือ 1,700 หน่วยที่เพิ่มเข้ามาตรงนี้คือของเสีย ของเสียไม่มีเลยถ้าตรวจของเสียจนตรงจุดเริ่มต้น ของเสียจะไม่มีหน่วยเทียบเลยนะคะตรวจของเสียจนจุดเริ่มต้นอันนี้คือแผนกที่1คือแผนกชิ้นส่วน ส่วนรูปตรงนี้นักเรียนเขาอธิบายประกอบนะเวลาทำก็คือทำแค่ตรงนี้นะคะ ต่อมาแผนกที่2หาหน่วยเทียบของแผนกที่2นะคะ แผนกที่2นะคะก็จะมีต้นทุนรับโอนมีวัตถุดิบมีค่าแรงมีค่าใช้จ่ายในการผลิตครูจะกันใส่ไว้กันลืมว่าเขาจะใส่วัตถุดิบตรงจุดสิ้นสุดเมื่อกี้ครูสรุปแล้วนะจะใส่วัตถุดิบตรงจุดสิ้นสุดก็คือตรง 100% นะคะ ผลิตเสร็จแล้วโอนออกมี 1,000 นะคะ ต้นทุนรับโอนก็ 1,000 เพราะมันเสร็จแล้ววัตถุดิบก็ 1,000 ค่าแรงก็ 1,000 ค่าใช้จ่ายในการผลิตก็ 1,000 ของเสียมี 1,500 โทษ ของเสียมี150หน่วย ต้นทุนรับโอนก็คือ150หน่วยเพราะว่ามันผลิตมาตั้งแต่แผนกที่แล้วแล้วมันมาเสียในแผนกที่2ใช่ไหมคะเพราะนั้นต้นทุนรับโอนก็เท่าเดิมนะคะ150หน่วย นะคะวัตถุดิบค่าแรงค่าใช้จ่ายในการผลิตก็ยังไม่มีนะคะเพราะตรวจตอนไหนคะที่ไม่มีนี่คือเพราะตรวจตอนต้น ตรวจตอนต้นนะคะตรวจตอนต้นก็ ก็วัตถุดิบค่าแรงค่าใช้จ่ายในการผลิตก็ไม่มีหน่วยเทียบนะคะ มาดูงานระหว่างทำปลายงวด งานระหว่างทำปลายงวดมี 350 หน่วย งานเสร็จ 70% นะคะ งานเสร็จ 70% วัตถุดิบไม่มีหน่วยเทียบ เพราะวัตถุดิบจะใส่ตรง100ใช่ไหมคะ วัตถุดิบจะใส่ตรง 100% แต่งานเนี่ยมันทำมาแค่ 70 เพราะนั้นใส่วัตถุดิบยังไม่ใส่ เพราะอันนี้จะเป็น0ไม่มี เพราะมันยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ใส่นะคะ วัตถุดิบก็ยังไม่มี ค่าแรงกับค่าใช้จ่ายในการผลิตก็คูณ 70% ของ 350 บาทนะคะ คือ 245 หน่วย อันนี้ก็ 245 หน่วย อันนี้ก็เป็นหน่วยเทียบสำเร็จรูปของต้นทุนรับโอนของวัตถุดิบของค่าแรงและค่าใช้จ่ายในการผลิต อันนี้เป็นตัวอย่างที่ 3.1 กรณีที่ ตรวจของเสียณ จุดเริ่มต้นนะคะ นักเรียนมาดูตรงอีกตัวอย่างถัดไปนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไปตัวอย่างที่ 3.2 นะคะเขาใช้โจทย์จากตัวอย่างที่ 3.1 นะ แต่เพิ่มเติมว่าถ้ากิจการตรวจสอบของเสียเมื่อการผลิตผ่านไปแล้ว 50% ตรวจสอบของเสียตรง 50% นักเรียนนะคะ ตรวจตรง 50% นะคะ แต่ว่าตรวจระหว่างใช่ไหมคะ มาดูแผนกชิ้นส่วน เราจะหาหน่วยเทียบนะคะ อันนี้ใส่วัตถุดิบตอนต้นเหมือนกันนะคะ ผลิตเสร็จแล้วโอนออก 1,500 1,500 ตัวเดิม ของเสีย มาดูของเสีย ของเสียมี100หน่วย เราจะตรวจตรง 50 ใช่ไหมคะ ตรวจตรง 50 มาดูวัตถุดิบ วัตถุดิบเราใส่ตรง 1% นะคะ แต่เขาตรวจสอบตรง 50 แสดงว่าเราใส่แล้วใช่ไหมคะ เราใส่วัตถุดิบแล้ว เพราะนั้นวัตถุดิบก็เป็น100ค่ะ ต้องคูณด้วย100นะคะ เพราะว่ามันผ่านวัตถุดิบมาแล้ว เพราะวัตถุดิบใส่ตรง 1% 1% นะคะ แต่ตรวจตรง 50 แสดงว่าตรงจุดที่เราตรวจนั้นได้ผ่าน 1% มาเรียบร้อยแล้ว แสดงว่าเราใส่วัตถุดิบไปแล้วทั้งหมด เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ของเสียมี100ก็เป็นหน่วยเทียบ100ค่าแรงนะคะ ค่าแรงเราก็จะใช้ 50 นะคะ ก็เอา 50 คูณ 100 ก็ได้ 50 และ 50 นะคะ อันนี้หน่วยเทียบของค่าแรง อันนี้ก็หน่วยเทียบของค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ งานระหว่างทำปลายงวดนะคะ งานระหว่างทำปลายงวดมี 400 หน่วยนะคะ วัตถุดิบเราใส่แล้วก็คือ 400 หน่วย ค่าแรงกับค่าใช้จ่ายในการผลิตคือ 50% เพราะขั้นความสำเร็จของมันคือ 50% ก็คือ 200 และ 200 รวม หน่วยเทียบของวัตถุดิบคือ 2,000 หน่วยเทียบของค่าแรงงานคือ 1,750 และหน่วยเทียบของค่าใช้จ่ายในการผลิตก็คือ 1,750 อันนี้แผนกที่ 1 นะคะ แล้วเรียนดูแผนกที่ 2 แผนกที่ 2 นะคะ ผลิตเสร็จแล้วโอนออกก็มี 1,000 หน่วยก็ใส่ไปเลยบรรทัดแรก ของเสียมี 150 หน่วย ตรวจตรง 50% นะคะ ตรวจตรง 50% ต้นทุนรับโอนก็คือตัวเดิม 150 หน่วย ทีนี้มาดูวัตถุดิบ วัตถุดิบเขาตรวจตรง 50% แต่เราใส่วัตถุดิบตรง 100% แสดงว่าตอนเขาตรวจเราใส่ยังคะ ยังไม่ได้ใส่ เพราะนั้นเราก็ไม่มีต้นทุนการผลิต เพราะมันยังไม่ถึงใช่ไหมคะ มาตรวจก่อนแล้วดึงออกไปก่อน เพราะนั้นวัตถุดิบก็เป็นศูนย์นะคะ เพราะมันยังไม่ถึง100เพราะมันมาดึงตรวจก่อนจุดใส่วัตถุดิบเข้าใจไหมคะ เพราะนั้นวัตถุดิบเรายังไม่ได้ใส่ เพราะนั้นก็ไม่มีต้นทุน ค่าแรงกับค่าใช้จ่ายในการผลิต ค่าแรงกับค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะ ค่าแรงกับค่าใช้จ่ายในการผลิตเนี่ยเขาตรวจตรง 50% ใช่ไหมคะ เพราะนั้นค่าแรงกับค่าใช้จ่ายในการผลิตเราก็ใส่ไปแล้ว 50% ก็ 50 คูณ 150 ก็คือ 75 และ 75 นะคะ แต่ว่ามีหน่วยเทียบ 75% 75 หน่วยและ 75 หน่วยนะคะ ต่อไปงานระหว่างทำปลายงวด งานระหว่างทำปลายงวด มีต้นทุนรับโอน 350 หน่วยนะคะ วัตถุดิบใส่ตรง100ใช่ไหมคะ แต่งานนั้น เสร็จแค่ 70% เพราะนั้นงานเสร็จ 70% งานยังไม่ใส่วัตถุดิบใช่ไหม เพราะนั้นต้นทุนวัตถุดิบจะมีไหม ไม่มีนะคะ ต้นทุนค่าแรงก็จะมีแค่ 70% 70% ของ 350 และค่าใช้จ่ายในการผลิตก็มี 70% ของ 350 ก็คือ 245 บาท รวมบรรทัดนี้คือหน่วยเทียบสำเร็จรูปนะคะ หน่วยเทียบสำเร็จรูป อะไรเพิ่มขึ้นมาคะเนี่ย ของเสียนะคะ ของเสียว่าของเสียจะมีหน่วยเทียบเท่าไหร่ อันนี้คือตัวอย่างที่ 3.2 3.2 คือตรวจสอบของเสียระหว่างกระบวนการผลิตนะคะ ต่อมาค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง ตัวอย่างที่นะคะ ตัวอย่างที่ 3.3 3.3 คือโจทย์เดิม แต่จะตรวจสอบของเสียณจุด สิ้นสุดของกระบวนการผลิตนะคะ สิ้นสุดของกระบวนการผลิตนักเรียนมาดูแผนกแรก นะคะ อันนี้ 1,500 ก็ใส่ไปเหมือนเดิม ของเสียมี 100 หน่วย 100 หน่วยนะคะ เราใส่ตั้งแต่ต้นแล้วเขาตรวจตรง100ใช่ไหมแสดงว่าวัตถุดิบใช้แล้วยังคะ ใช้ไปแล้ว100ค่าแรงก็ใช้แล้วค่าใช้จ่ายในการผลิตก็ใช้แล้วนะคะ นั่น100เพราะมันตรวจตรง100คือสินค้าเสร็จหมดแล้ว แสดงว่าใช้ต้นทุนไปทั้ง 100% แล้วนะคะ 100% ของ100 หน่วยก็คือ 100 งานระหว่างทำปลายงวด มีขั้นความสำเร็จ 50% นะคะ มีขั้นความสำเร็จ 50% วัตถุดิบงานระหว่างทำปลายงวดนี่มี 400 หน่วยนะคะ วัตถุดิบ ก็มันใส่ตอนต้นนี่แสดงว่าใส่วัตถุดิบไปหมดแล้ว 100% ก็คือ 400 ค่าแรงก็จะใส่แค่ 50% ค่าใช้จ่ายในการผลิตก็ใส่แค่ 50% ตามขั้นความสำเร็จ ขั้นความสำเร็จคือ 50% แต่ทำไมวัตถุดิบต้องใช้ 100% เพราะวัตถุดิบใส่ตอนต้น นะคะ เสร็จแล้วก็รวม นะคะ อันนี้คือหน่วยเทียบสำเร็จรูปนะคะ ของแผนกที่ 1 ต่อมาแผนกที่ 2 แผนกประกอบ แผนกประกอบผลิตเสร็จ100 1,000ก็ใส่ไปเลย 1,000 ของเสียมี 150 หน่วย นะคะ อันนี้ใส่วัตถุดิบตอน 100% นะคะลูก ต้นทุนรับโอนมี 150 ก็ 150 วัตถุดิบใส่ตอนเท่าไหร่คะ สิ้นสุดใช่ไหมคะ อันนี้เขาตรวจตอนสิ้นสุดนะ ตรวจตรง100นะคะ ตรวจตรง100ใส่เปอร์เซ็นต์ดีกว่ามันจะได้เข้าใจง่าย ตรวจตรง100นะคะ เพราะนั้นงานระหว่างทำของเสียใช่ไหม ต้นทุนรับโอนก็150 วัตถุดิบก็ใส่ ก็150 ค่าแรงก็150 ค่าใช้จ่ายในการผลิตก็150 เขาใส่150หมด เพราะว่าเขาตรวจของเสียตอนที่ผลิตเสร็จแล้ว แสดงว่าใช้ต้นทุนไป 100% ทุกตัว นะคะ งานระหว่างทำไปงวดเสร็จ 70% นะคะ นะงานระหว่างทำไปงวด เสร็จ 70% ต้นทุนรับโอนก็ 350 บาทนะคะ วัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบนะคะ เป็นศูนย์ เป็นศูนย์อันนี้หมายถึงว่าเขามาตรวจตรงจุดสิ้นสุดแล้ว นักเรียนมาดูวัตถุดิบนะคะ วัตถุดิบเนี่ยเขา ของงานระหว่างทำเนี่ย งานระหว่างทำเนี่ยนะคะ มันเพิ่งผ่านไปกี่เปอร์เซ็นต์คะ 70% แสดงว่าใส่วัตถุดิบหรือยังคะ ยังไม่ใส่ นะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุดิบจะใส่ตอน100ใช่ไหมคะ เพราะนั้นวัตถุดิบก็จะไม่มีต้นทุนค่ะ ไม่มี เพราะมันใส่ตอน 70 แต่ว่า เพราะว่างานระหว่างทำเนี่ยมันเสร็จตอน 70% นะคะ แต่ว่าเราตรวจตรง100แสดงว่าเราตอนที่เราตรวจเนี่ยนะคะ เรายัง ไม่ถึง สรุปว่าตรงนี้นักเรียนวัตถุดิบเนี่ยนะคะ งานระหว่างทำไปงวดเนี่ยมันเพิ่งเสร็จไปแค่ 70% แสดงว่าเรายังไม่ได้ใส่วัตถุดิบ เพราะฉะนั้นต้นทุนวัตถุดิบยังมีไหมคะ ไม่มีนะคะ แล้วก็ค่าแรงนี้ก็คือ 70% ของ 350 บาท ค่าใช้จ่ายในการผลิตก็ 70% ของ 350 บาทนะคะ แล้วก็รวมอันนี้คือหน่วยเทียบสำเร็จรูปของแผนกที่ 2 ค่ะ